ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ว่า คนเกาหลีเนี่ยที่อ้างว่าประเทศตัวเองเจริญ ที่อ้างว่าตัวเองพัฒนาแล้ว กลับมาซ้ำเติมไทย เมื่อมีสื่อใหญ่ของทางเกาหลีใต้เข้ามาทำข่าวอุทกภัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็เอาไปเสนอข่าวให้กับชาวเกาหลีได้รับรู้ แต่ก็มีชาวเกาหลี ผมต้องบอกว่าเป็นพวกที่แบบ ขวาจัดนั่นแหละ เข้ามาคอมเมนต์ คือเข้ามาคอมเมนต์เยาะเย้ย ประมาณว่าสมน้ำหน้าไทย ประมาณว่าไทยสมควรจะโดนแบบนี้ ประมาณว่าไทยกำลังจะรับผลกรรมที่แบนเกาหลี ซึ่งผมเองผมมองแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า คนเกาหลีจะมีนิสัยแบบนี้ นิสัยเหยียดคนอื่นก็ว่าไป แต่นี่มาเยาะเย้ยซ้ำเติมอีก คือคนที่เขาประสบภัยในประเทศไทยเนี่ยเขาก็เดือดร้อนพออยู่แล้ว บางคนก็ร้องไห้หมดตัวก็มี แทนที่คุณจะ ดูข่าวเฉยๆแล้วให้กำลังใจแต่นี่ไม่มีเลย มาเยาะเย้ยทำไมเราไม่เคยเยาะเย้ยคุณ นี่หรือประเทศที่บอกว่าพัฒนาแล้วเจริญแล้ว ผมก็รู้สึก อเนจอนาถใจกับคนกลุ่มนี้จริงๆ แต่ก็มีชาวเกาหลี จำนวนไม่น้อยที่เข้ามาเตือนสติ คนเกาหลีด้วยกันเอง นะครับ คือเขาเข้ามาเตือนสติคนเกาหลีด้วยกันเองว่า อย่าไปซ้ำเติมประเทศไทยอย่าไป คอมเมนต์แบบนี้อย่าไปพูดแบบนี้ คือผมมองว่าคนที่มา เตือนสติคนเกาหลีนี่เป็นคนที่มีการศึกษาเป็นคนที่พัฒนาและทางด้านจิตใจ แต่คนที่ไม่พัฒนาเลยคือคนที่มาคอมเมนต์แบบนี้มากล่าวแบบนี้ คือต้องบอกว่าล้าหลัง ไม่พัฒนาตัวเอง มันไม่มีประเทศไหนมันไม่มีคนไหนที่ ไปเยาะเย้ย สมน้ำหน้าคนอื่นในขณะที่คนอื่นกำลังพบเจอกับภัยพิบัติมันไม่มีประเทศไหนเขาทำกัน ผมก็เห็นแต่คนเกาหลีนี่แหละเห็นคนกลุ่มนี้นี่แหละ นะครับผมเห็นก็ทนไม่ได้ โอเคล่ะ ผมมองว่าผมเป็นสื่อ แต่ความรู้สึกของผมนี่ ผมรู้สึกแบบคนไทยผมไม่ชอบ ที่คนเกาหลีมาพูดแบบนี้มาคอมเมนต์แบบนี้ คุณจะแบนนักท่องเที่ยวของเราก็แบนไปแต่เราไม่เคยจะแบนเกาหลีเข้ามาเที่ยวประเทศไทย นะครับ เราไม่เคยไปเยาะเย้ย ถากถางทับถมคุณ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาเราไม่เคยไปคอมเมนต์เยาะเย้ยสมน้ำหน้าคุณมันไม่มีเราไม่เคยแต่นี่เราประสบกับภัยพิบัติ ประชาชนของเราบางคนหมดเนื้อหมดตัวบางคนต้องสูญเสียญาติมิตรสูญเสียคนที่เป็นที่รักไป แต่คุณกลับมาทำอย่างนี้มาพูดแบบนี้อันนี้เหรอครับคนที่บอกว่าตัวเองเจริญแล้วพัฒนาแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยเอาละผมสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือผมไม่ได้ทวงบุญคุณนะในสงครามเกาหลี ประเทศไทยเคยช่วยเกาหลีนะส่งทหารไปรบ ผมไม่ได้มาทวงบุญคุณแต่ผมอยากจะให้คุณนึกถึงน้ำใจของเราที่มี คนไทยเสียสละชีพในสงครามเกาหลีก็ไม่ใช่น้อยทหารไทยอ่ะ แต่คุณมาทำแบบนี้มันเหมือนแบบว่า เป็นบุคคลดึกดำบรรพ์เป็นคนที่ไม่มีการศึกษานะครับเป็นคนที่ไม่มีการศึกษาเลย ก็ต้องขอบคุณคนที่มาเตือนสติคนเกาหลี นะครับ ก็ต้องขอบคุณมาก ที่คุณเข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทยในตอนนี้ ผมก็ไม่อยากจะให้เป็นประเด็นดราม่าในคลิปของผมนะแต่ผมก็เหลืออดจริงๆอะ โอเคแหละผมก็ได้ร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหล่านั้นแล้ว แต่ผมก็ช่วยตาม ที่ผมสามารถช่วยได้นะครับคือผมก็ ไม่ได้ร่ำรวยมีทุนน้อยนะครับไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็ช่วยตามที่กำลังผมจะช่วยไหวนะครับ